เคล็ดลับวิธีตากปลาเค็มโดยไม่ให้แมลงวันมารบกวน เพียงแค่ใช้ผงชูรสประมาณ 1 ช้อนโต๊ะใส่ลงไปในน้ำเท่าที่เห็น คนให้เข้ากัน จากนั้นนำปลาที่จะทำปลาเค็มเอามาชุบๆ แล้วก็เอาไปตากในตะแกรง ถ้ามีมากก็ใส่น้ำกับชูรสเพิ่มขึ้น ทำแบบที่เห็นดังภาพไปจนกระทั่งเสร็จ ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าวิธีนี้จะประสบความสำเร็จจนกระทั่งลองทำด้วยวิธีของตนเอง วิธีนี้ทราบจากพ่อค้าปลาสลิดเค็ม ภาพจะเห็นว่าเราตากไว้ในกลางแดดจัดๆ จะไม่มีแมลงวันมารบกวนเลยแม้แต่ตัวเดียว ที่สำคัญเน้นย้ำต้องตากแดดที่ร้อนจัดนะคะ